ค่ะ ป้าแพรวิถีภูไท channel ค่ะ มื้อนี้ป้าแพรอยู่สวนยาง ป้ามาเอ็ดเผอบ่พี่น้องเนี่ย เทศกาลแหย่ไข่มดจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ๊ย เว้ามาโยโหจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นนำป้าเด้อจ้ะว่ามันสิได้ไข่หีหรือไข่ข้าวสาร ไข่หีเป็นอะไร ไข่ข้าวสารเป็นอะไร พี่น้องต้องตามเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังเจอเบิ่ง ป้าเตรียมตัวเซฟตี้เต็มที่ค่ะพี่น้อง เอาลุ้นลุ้นลุ้นจ้ะพี่น้อง ฮังมันอยู่นี่ เดี๋ยวให้ลุงพาไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ป้าไม่ได้เป็นคนแหย่แล้วจ้ะ ลุงเป็นคนแหย่ เอาตามไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง อยู่ที่สวนยางป้านี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ใบยางก็กำลังป่ง ใบยางก็งามงามพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยปีนี้นะ เพิ่นมีเป็นล่าเป็นเพนเลยจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งแดเขียวงาม พี่น้องเห็นฮังอยู่บ่คะ พู้นน่ะ นู่นลุงกำลังเดไม้ขึ้นไปค่ะพี่น้อง ฮังก็สูงสูง นู่นเห็นอยู่บ่คะ ง่าไม้ก็อย่าตกเสือผู้เจ้า เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าหาหม่องจะเจอกันเด้อค่ะ ฮังเพิ่นก็สูงสูงค่ะพี่น้อง อ้าว ลุงกำลังแหย่ จักนะไข่หีหรือจักไข่ข้าวสารเด้อค่ะพี่น้อง ไอ้ปะมันมีทันได้ตรงไปเลยเด้อค่ะลุง อ้าว ค่อยๆ แทงขึ้นไปเลยค่ะ อุ้ย เสียงเพิ่นตกนะ ปกปักปกปักจ้ะพี่น้อง จักเป็นไข่หีหรือไข่ข้าวสาร อู้ แม่หลายเนาะ แม่เพิ่นหาก็เฮาบ่ เด้อเลย ลุ้นลุ้นลุ้นจ้ะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นตกปกปักปกปัก จักแม่ตกหรือว่าอันนั้นตกค่ะพี่น้อง ได้ไข่บ่ คือว่าเห็นสองฮังได้เมื่อวานนี่นะ ต่ออีกฮังหนึ่งค่ะพี่น้อง ฮะ มีได้บ่ มีได้ เห็นบ่คะพี่น้อง ไข่ก็ฮังก็สูงสูงจ้ะพี่นะ ลุงกำลังแหย่อยู่พุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นจ้ะพี่น้อง จักฮังเต็มหรือยังจ้ะ จักไข่เต็มหรือยัง แต่ละปีแหย่แถวนี้ก็มีแต่ไข่ข้าวสารเลยค่ะพี่น้อง แต่ปีนี้จักสิได้หรือไม่ได้ จักละไข่ข้าวสารหรือไข่หีค่ะพี่น้อง โอ้ย มดกับไอ้นี่กัดป้าจ้ะ มดกัดพี่น้องเอ้ย แน่ เย็บสตาร์แล้วปะวะ มาแล้วค่ะพี่น้อง รังที่สาม รังที่สามค่ะ นู่น อันนี้ก็แคม อันนี้ก็ข้างสวนมันเก่าเพิ่นนะคะพี่น้อง นี่เนี่ย ลุงกำลังเอาไม้แหย่ขึ้นไปค่ะ ไม้สอดขึ้นไป <coughs> โอ้ย ขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง ไม้ก็รู้สึกยาวๆ ฮะ ถืกอยู่ แต่ว่าไอ้นั้นยังอยู่ไกลอยู่ ไอ้ที่ร่อง เออ ได้การ ได้การนะ เอาเข้าไปอีกนิดนึง ว่าท่านนี้ฮอด อันฮอบปะ ฮอบอันนะคะ เออ ได้ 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 แบบนี้ เขย่าเลย ที่เพิ่นก็เฮาก็เอ็ดค่ะพี่น้อง โอ้ย เฮ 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 โอ้ย เฮ โอ้ย ลืม ขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่ฮังนำลุง โอ้ย เฮ กองบักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันติดง่ายางจ้ะนะ ง่ายางเขาอยู่เตอร์นี่ไม้เพิ่นจะยาว อย่าตัดไม้ออกผัดห้าได้ฮังสูงผัดมีถึงหั้นนะจ้ะพี่น้อง ตามจริงต้องได้ไม้สองอัน ลงมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป้าเทเสือถาดแล้วค่ะพี่น้องนี่ ได้ประมาณนี้เลยจ้า ไข่ข้าวสาร ถ้าไข่หีนี่คือไข่ที่แบบเป็นแม่น้อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง ไข่น้อยๆ นะ ผู้ไทยเพิ่นว่าไข่หีจ้ะ เอาดิ ป้าเอาแป้งมาเทใส่เนาะบัดนี้เนาะ เทแป้งเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวคือเพิ่นไต่ออกเลย ไปเบิ่งลุงจ้ะ ลุงไปพู้นอยู่ทางฮิมห้วยทางเตอจ้ะบัดนี้นะ ฮิมห้วยทางป่าเอาเห็ดตาบจ้ะนี่นะ นี่ แป้งก็จะเป็นก้อนจ้ะ เพราะว่าแป้งอันเป็นถุงเก่าป้าใช้ตั้งแต่ปีกายนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะสืดจักหน่อยจ้ะ น้ำเพิ่นได้ไอชื้นนะจ๊ะ นี่เป็นก้อน เอา เดี๋ยวคือเพิ่นไต่เอาเอง คนมาเบิ่งเองเนาะพี่น้อง โอ้ย ไต่เห็นป้าแล้วจ้ะพี่น้อง ลุงกำลังแหย่ค่ะพี่น้องนี่ อยู่ที่หิมข้างไอ้สวนมันจ้ะ ข้างสวนมันเพิ่น อันนั้นฮังฮ้างจ้ะ มันย้ายแต่ฮังสีแดงๆ นะคะพี่น้อง โอ้ย ขออภัย อย่าล้มจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เลยมาปงเสื้อฮังนี้จ้ะพี่น้อง ตอนแรกป้าก็ไม่ได้เห็นนะ ย่างไปย่างมาอยู่ค่ะพี่น้อง ใส่มันเพิ่งขึ้นมาบ่ ตอนแรกก็ไม่เห็นค่ะพี่น้อง สิเป็นไข่ข้าวสารอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เฮกับปานนั้น หมดแล้ว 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 เดี๋ยวส่องดู ส่องดู ส่องดู โอ้ ค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ น่าจ้ะพี่น้อง โอ้ หมานอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ นั่นๆๆๆ โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย ตอนนี้แหนตามาแล้วจ้ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะ โอ้ เอาหู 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 เจออีกแล้วค่ะ นู่น เห็นบ่ค่ะพี่น้องเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ห่างต้นยางประมาณสี่ห้ากกค่ะพี่น้อง รอบก่อนป้าก็ลงแหย่ตรงกกขี้เหล็กข้างๆ นี่ค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยเจอว่าเพิ่นได้ไข่หรือบ่ หรือว่าย้ายที่แหย่ขึ้นไป หรือว่าเพิ่นเอ็ดฮังใหม่ค่ะ ส่วนมากนำใบยางป่งใหม่เพิ่นก็สิย้ายขึ้นไปค่ะพี่น้องนี่ ก็สิเริ่มเห่าจ้ะพี่น้อง เห็นอันเบิ่งคลิปเบิ่งเพิ่นแหย่ไข่มดแดงคือสิง่าย บาดเจ้าของมาเอ็ดก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กว่าละได้ก็พอแฮง แต่ถ้าว่าสามคนก็สำบายอยู่ สองคนนี่ก็บางเทื่อก็มีได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ได้บ่ โอ้ย แม่เพิ่นก็ไต่อยู่ยาบๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วหนึ่งรังน้อยค่ะ ลาวเพิ่นก็ว่าสุ สุ สุ เอาไม้สุฮังค่ะพี่น้อง ผู้ไทยเพิ่นก็ว่า สะเหล่า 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 คือสั่น สั่น สั่น เดี๋ยวมื้อเลอป้าแล้วเวะ ป้าสิขึ้นไปถ่ายเทิงภูให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เทิงภูบางเทื่อกะป้ากับลุงขึ้นไปปีนั้นน่ะ โอ้ย มีแต่ฮังแบบหนักๆ เลยจ้ะพี่น้อง ไข่ข้าวสารแบบเต็มๆ เลยนะ เดี๋ยวมื้อเลอ เดี๋ยวคือป้าแล้วเวะ ป้าชวนลุงอยู่จ้ะ สิขึ้นไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เอา เดี๋ยวเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วค่ะ รังที่สองค่ะพี่น้อง รังที่สอง ที่สาม โฮมเดี๋ยวอยู่ในหมดค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งแม่เพิ่นกำลังไต่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ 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 อ้าย นี่ไข่ข้าวสารทั้งหมดจ้ะพี่น้อง ฮังนี่นะ โอ้ โตนอยู่ อยู่บริเวณริมสวนยางป้าค่ะ นี่ที่แถวป้าเอาหาเห็ดจ้ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เริ่มกัดคอป้าแล้วค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ เนี่ย แม่เพิ่นกำลังไต่ กำลังผายออกจ้ะพี่น้อง ผู้ไทยเพิ่นว่าแม่ผายจ้ะ แม่กำลังไต่ออกจากนี้จ้ะพี่น้อง ลุงกำลังลงไปเลาะอยู่ฮิมห้วยจ้ะ เมื่อวานนี้ป้าเห็นอยู่สองสามฮังจ้ะพี่น้อง นี่เอาอยู่บริเวณริมสวนยางตัวเองค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ไข่มันนะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ พี่น้องผู้ใดเพิ่นมีกินเพิ่นก็ย้านนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ที่ทำงานป้าเมื่อกี้นะ เพิ่นว่า กินไข่มดแดงไหม เพิ่นว่าเห็นเขากินยำไข่มดแดงน่ะ กินไหม เพิ่นว่า โอ้ย มีกินแล้วเลยพี่เอ้ย ว่าของแซ่บว่าสนุกนี่ ผู้เพิ่นมีกินเพิ่นก็ย้านนะคะพี่น้อง มึงแน่ เนี่ย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ตะวันซ้อนเนาะ เบิ่งแน่ไข่นะ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าเอาแม่ออกแล้วค่ะ ไปเบิ่งลุงทางเตอจ้ะพี่น้อง ริมห้วย อันนี้อยู่ท่าทางเฮือนจ้ะพี่น้อง นี่ ท่าเลยทางเฮือนจ้า ป้าจ้ะแค่นี้ ได้บ่ แม่นเหบ่ เอาแทงไม้ แทงไม้ คือมีอยู่ตรงอันนั้นปะเลย ตรงป้าไอ้กระสอบปะเลย โอ้ เฮาพร้อมเฮพร้อม เอามองทางพี่นึง เออ แม่น แม่น แม่นอะ เฮาครึ่งหนึ่ง ทิ่มครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้บ่ บางเทื่อเพิ่นเฮาก็เอ็ดก็มีได้เด้อค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็เป็นไข่ฮังหีฮังเปลือไปแบบนั้นนะคะ เนี่ย ท่าเรือข้ามฟากป่าจ้า กอไม้ไผ่ป่าจ้ะนี่นะ อันนี้กอไม้ไผ่ป่าจ้ะพี่น้อง ตาเพิ่นปลูกไว้ให้กิน ได้บ่ อุ้ย เฮ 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 มีอย่าเฮาไอ้ปะกระสอบก็ดอก เพราะว่าไม้ตัวนั้นขวางเนาะ โอ้ กว่าเราได้กินก็ยากเติบอยู่ค่ะพี่น้อง นะ เด้อ คุปุกปึก อันนี้อยู่กลางห้วยจ้ะพี่น้อง กลางห้วยเมืองอี ลงมาจากสวนยางค่ะเลยนี่นะ ถ่ายอากาศร้อนๆ แล้วพี่น้องเนาะ ได้บรรยากาศเย็นๆ อยู่ท้อง อยู่ห้วย อยู่ลำห้วยจ้ะ ห้วยเมืองอี บรรยากาศเย็นๆ สดชื่น สดชื่นนะพี่น้องเด้อ อยู่ซิเลยกะเย็นๆ คือป้ากับลุงตัวนี้เด้อ อยู่กลางห้วยนี่ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อป้านำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แหย่ไข่มด มีแน่เจอว่าอยู่โสหรืออยู่ภูค่ะพี่น้อง อ้าว ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ ตามเบิ่งป้าแพรจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกินก้อยไข่มดนำป้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ อันนี้ที่ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ โอ้ย